สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ไปพามกำลังพันหน่วยหาบาทพี่น้องของคุณยายเพิ่นซื้อสองร้อยบาทว้ายสุกหน่อยนี่ พันแล้วก็สิเอาไปให้งัวพี่น้องเอ้ยที่คุณยายเพิ่น อุดหนุนหมากโมที่ซาซุยเว้าว่าเพิ่นซื้อหน่วยหาบาทสองร้อยบาทหั่นล่ะพี่น้องแต่กี้น่ะเต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ยงัวจ่อยมาเห็นเพิ่นมากิน <laughs> มาปาดกิน บ่แม่น <laughs> มันสุกเด้พี่น้องเด้หน่อยน้อยๆมันน่ะเพิ่นนั่นเพิ่นอยากอัน ซื้ออยากซื้ออันให้อาหารสัตว์คือคือเฮาว่าแหละพี่น้อง สุกแล้วพอ เอ้าบาดนี่พัด <laughs>
หัว
โอ้ย มือหล่นโขยแท้ๆ สิผักหั้นเด้พี่น้องผักผักแล้วก็เอาไปให้งัวคันโยนให้เป็นหน่วยงัวมันกินบ่ได้เนาะ ไอ้พามเราสิพันพันพันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เอาให้งัวคุณยายเพิ่นอุดหนุนสองร้อยบาทซื้ออาหารให้งัวเนาะมันก็คล้ายๆกับซื้ออาหารให้ปลาหั่นแหละพี่น้อง แบบว่าคันอยากซื้อ ทำบุญกับสัตว์กับหยังกันเนาะ น่ะบ่ได้กินแต่งัวได้พี่น้องคันปาดเมียนไก่ก็กิน <laughs> หน่วยมันก็บ่ค่อยงามเด้อเนาะพี่น้องหน่วยห้าบาทก็ดี คุณยายเพิ่นก็เลยซื้อให้งัวอยากซื้อซอยขอบบุญขอบคุณหลายๆคุณยายทางเมืองไทย ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อยายเด้ออายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน แบบว่าเนาะพี่น้องคันสิ ก็ยังว่างัวจ่อยก็ยังว่า <laughs> บ่แม่นงัวแทททูแท้แท้เด้อพี่น้องอีจ่อย เว้าว่าเว้าว่า คุณยายเพิ่นซื้ออาหารให้งัวมันก็มานั่งผากินอยู่ว่าอาบาบอยู่ ผากินต้นสุกแต่หนาว เออผักเลยค่ะ ปาดเป็นชิ้นเนาะคันเป็นหน่วยยันงัวมันกินบ่ได้ ชุกอีกอันนั้นก็ทางในมันก็ ชมพู แซ่บได้อพอนั่นน่ะนะ เออมันหวาน
หมักโม่บ่ได้ใส่ยาแต่ว่า
อืมของหมกโมบ่ได้เล่นยาหลายมันละหวานมัน
มันจะคือหมักโม่หั่น
เออมันบ่ค่อยสิแบบ หวานมันก็หวานธรรมชาติหวานอะนะสุกน้ำจานนี่กะฮะ น้อยก็ได้มันฮอดเวลามันสุกเลย มันก็สุกนะแม่ บางหน่วยมันก็พอดีกระเทินน่ะเด้พี่น้องมันก็บ่เป็นตากินดอกบางหน่วยก็ได้มันก็สุกอยู่แต่มันสุกเป็นพิงเนาะ มันบ่ค่อยสมบูรณ์หั้นนะ นี่ สุกนั่น ออกมากินแล้วพี่น้องพู้ตัวใดทันก็กินตัวใดบ่ทันก็บ่กิน มันก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องมันหวาน ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้องหน่วยห้าบาท ยังหลายเติบอยู่ แต่ว่ามีอั่นผู้ใดอยากซื้อให้งัวอีกเนาะพี่น้อง มันแม่นยังร้อยกว่าหน่วยเพราะว่าพี่น้องหน่วยห้าบาทนะ ยังร้อยกว่าหน่วยพุ่นแหละพี่น้อง อ่ะ เอาไปเหี่ยวแตกใส่หมักโม่หั่นแหละ
หมื่นกว่าบาทบ่จัก ถ้ามันเลาะมันเห็นนะ ข้างในคือโคโลขี้เละแต่ มันเลาะถ่ายนี่
โพดโพเนาะ พากันกินว่าสั่นพี่น้องงัว แซ่บหมักโม่บ่อีจอยนี่โต้นอ้วน มาเช่ๆๆต่อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลักคลิปเลยนะหนักเลย
อาหารบ่พี่น้องอาหารตั้งแต่มื้อคืนนี่ล่ะพี่น้อง แกงปลาแล้วก็ลาบปลาหั่นพี่น้อง เจ้าได้ยินแต่เสียงมันหายมันหายยังเจ้าวะ
จักเด้
ถ้ามากล้วยมันไปถิ่ม ผิดใจเพิ่น
อืมกราบสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หายก็หายบ่จักเศร้าอีกเพิ่นเอามาคืนให้
เออ
สบายดีพี่น้อง
เศร้าบ่บัดนี้
อืม
ดังหะนะคือบ่เห็นเศษหะ เหลื่อมมาเมาไปแม่นาง ไปเสร็จซะก่อน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชิมใช่ลูกอ่ะ อืมชิมน่ะ นั่งชิมก็เป็น <laughs> ชิมว่างๆเหรอ เจ็บมือให้ไง
ทิมแล้วก็ยังห้าสอหมูแล้ว
เห็นปอดลงหลังผม
มันก็สอบป่องคือกันนะมันสิบ่สอบ
อืม
รู้ว่าเสร็จเกลี้ยง
อืม เอ้ยงามเลยบ้าน
ผมก็ยังบ่ได้มัด
อาหารเลยของตาย
ว่าแต่เจ้าละนาว เฮา
เบิ่งคักๆกันบ่กินบ่กินพอป้อนนะ
เฮาก็จน มือก็จนแข็งเฮาก็เด้อ
อืม
โอ้ยบ่อุ่นเลยบ่แซ่บเด้อบัดนี้ มันแข็งมันอยากกิเลอยู่พวกน้ำเนี่ยก็บ่มี กินบ่ได้ดอก
บ่มีไผ
หวย มันไปกับแขกคนนี้
เออ
รวดเร็วทันใจ
มันเห็นน้ำแกงใส่จักหน่อย
เจ้าเจ้านายะเขาไม่เลยไง มันบ่อยากเห็นในกล่องมันได้ตูดมาที่เขา เขาตั้งเผื่อสองคนหอมมันเลย
มันก็เผ็ดบ่ลูก หืม อืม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  อืม
ถ้ามันแข็งแล้วน้ำนัวมันบ่ออกมันบ่มันบ่แซ่บ น้ำนัวมันออกก็จะจำฮะ
เอาเอา บ่ช่วย บ่อยากก็เก็บขึ้นมาเมีย อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อีหลอ สอนี่บ่สอ อืม อย่าอย่า กูแหงอันนี้ กูแหงราคากะอีหลอ จังหน่อยกูสิย่อไปเมียนจะบ่กินล่ะ อืม
นั่นแหละเขาจังอันบ่อยากกินเขาอยากเจาะกินว่ามันอยู่แล้วเขามานั่งกินว่าบว่าบ
อืม
มันเป็นอันนี้แหละ สาเหตุไง
แม้อาจจะ เงินดอกช้างหรือเมี่ยง อันนั้นเอาไปเมี่ยงซะเอาพักหายกระสูกเขามาเมี่ยง
กินกันจนบ่มีความสุขความใจบ่
อืม
อย่ามาส่องอย่ามาส่องโอ้ยนอ เห็นติมันคืออิหยังอ่ะนี่
อืม นานก็อยากงมเอง ไอ้ลอยนี่ อืมอืมกล้าบ่จัง
สอนพักให้มันยาย
มันบ่เอา
ห่วย
ยังว่ามันเก็บเขาเมีย
มันเก่งปะน่ะหัวลอย
เพิ่มเด้อคุณยายเขาเนี่ยไม่เอาให้อันนี้เลย
กินข้าวอีกจะหนาวมาเด้อ
ช่วยไปขายแม่ไปรวมนะ
อืมเพิ่ม
กินข้าวมาใจ
กินเลย
กินละ
กินเลย
มามา อืม มึงมึงเล่นไงอืม
กินเลย
ทอมมือเสือทอม
สเกะ
อืม อืม
เบิ้งตีเบิ้ง
กินข้าวเฮ้ย
มาไหม
ลูกกินกับยังมาไหม
แกงเห็ด
มึงจะเห็นมันค่ะ
เห็ดนางผ้าซะสนอนอาหาร
อืม
<coughs> สบายดีพี่น้อง เนาะ
ยายจะพากันไปทางไหน
กินผ้ากันนั่น ออกเอาถ่าน แม่จะไปร่วมอีแม่ลงมากก่อนเฮ้ย
อืมพาไปเรียนขาจ้ะ
ไม่แพ้อีนาง ลูกมันว่ากิน
ตาแห้งมันบ่ได้เพชรดอก มันบ่ได้เพชรดอก
เนี่ยปลาคอ
อืม
อืมมาไหม
กินเข้ามานะ
ปลาขอตัวหนึ่งขึ้น
อืมเฮ้ย
มาขัดตู้เย็นเด้อ เนี่ยมาเกลือเด้อเนี่ยมันอันนี้จะกินบ่เบิด
ฉันเนี่ยเด้งใส่ กิน
อืมมันยังขาวๆอ่ะ ส่วนพักบ่
อืม
เออก็เนาะ เออ
เป็นไงแม่ตัวมาแล้ว
ยัง สามสี่ สี่มื้อนี้แล้วนี่
ตัวโทรถามอยู่บ่
เราทำนางไทยอยู่บ่
บ่ถาม
ถามก่อน
พาไป
นอน
ไปใช่บ่ไป
เออตัวนี้นะเขา รับทราบพระเจ้าสิอามามันอยู่ ขอพญาเราเองเนาะอือ
ก็แม่นหั่นแหละ ซักยมซักยา
ที่ว่าสิซักยาเขาเจ้าบ่ให้ซักยามเป็นกว่าเก่านะ
อืม
ยามเป็นกว่าเก่าเขาไปซักปลายเนาะเออซักเอ็น ไปซัก ให้ไปซักหาสิไปบ่ได้พู้นแล้วเออ
อืม
เพราะเอ็นตายเอ็นสัก มันประสาเขาเจ้าบ่ให้ซักมันจะกินยากันนั่นแหละ
หาหายเนาะ อืม
โรคนี้เขาเจ้าบ่ให้ซักยาโรคนี้อืม
มาอืม
ถ้าซักมันก็เป็นเติบแล้วสิไปเฮาบ่ได้พู้นแล้ว
อืม
นี่ให้กินยา
โรคนะเราเราเป็นโรคเก่าแล้วเนาะมันบอกโรคนี้กันมา
อืมเริ่มเป็นกว่าเก่า
อืมโรคเก้า โรคเก้าโรคเส้นโรคเอ็น
เอ็นมันตายเอ็นสัก เอ็นตายแล้วแล้ว
มึงคลิปเองให้เจ้าหน้าที่นะ
หา
กูกระลุ่นน้ำมึงอีกได้เลยจะบอกอีกแล้วนี่หามเงย
แปดเฮ้ยแปดนาที
แบบแล้ว พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีก็ดอกเฮ้ย
ไปพี่น้อง
แปดนาที